สวัสดีครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเยี่ยมชม วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาทำ อี พี ที่แปด นะครับ เพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ถ้าจะกล่าวถึงครูบาอาจารย์ที่ดังสุดๆนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านคือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หรือเมืองปากน้ำโพ นะครับ จังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ มีประเพณีวัฒนธรรม อันดีงามมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นจังหวัดที่ มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ประชาชนมากมาย หลั่งไหลไปพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อ ในยุคนั้นสมัยนั้น นะครับ วันนี้ผมก็เช่นเดิมนะครับ มีโอกาส มาพูดจาทักทายมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลประเภทมีดหมอให้พี่น้องได้ชม และศึกษากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านใดต้องการรู้จักกันมากกว่านี้ก็กดมาที่เบอร์โทรโดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะนำมีดหมอที่ มีประสบการณ์มาอย่างมากมาย ให้ท่าน ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นมีดที่สวยงาม คลาสสิกสุดๆนะครับ การอัดคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะใช้เวลา ไม่นานนะครับ งั้นก็ถือโอกาสรีวิวมีดที่ จะนำมาให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ นะครับ วันนี้เป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับ เป็นมีดที่สวยงาม เป็นมีดขนาดปากกา นะครับ วันนี้มีโอกาสนำมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูความสวยความงามความคลาสสิกของมีด นะครับ ส่วนฝักนี้นะครับ เป็นไม้ที่ยุงเป็น ลักษณะ นะครับ จะสวยงามมากนะครับ เป็นไม้ที่แห้ง สนิท นะครับ ไม่มีร่องรอยของมียางอะไรอยู่เลยนะครับ นี่จะเป็น ไอ้ ไม้เก่า อายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับ วันนี้ที่นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ถือโอกาสนำสิ่งดีๆมาเผยแพร่อีกครั้งนะครับ ตามเจตนารมณ์ของ หลวงพ่อนะครับ ที่ต้องการให้ศิษยานุศิษย์ได้ ศึกษาเกี่ยวกับ มีดหมอ นะครับ เป็นมีดที่โด่งดังมาอย่าง ยาวนาน นะครับโดยเฉพาะ พุทธคุณ พูดง่ายๆนะครับพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเนี่ย ครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับถ้าใครมีไว้ก็จะปกปักรักษา ทำให้เรามีแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน นะครับถ้าใครนำมาบูชาแล้ว นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเช่นเดิมนะครับที่ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ ได้ชมบารมีมีดของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันส่วน ด้ามนะครับนี่เป็นด้ามงาที่สวยงามมาก นะครับเก่า ชำเลยนะครับ เป็นเงาเลยเพราะว่ามันผ่านการ สัมผัสการจับนะครับมันจะทำให้เห็นเงา นะครับนี่มี รอยแตกของธรรมชาติ ที่เป็นงาที่มีอายุ ยาวนานนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยปีนี่จะสวยงามมากเลยเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันได้เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ย นะครับเป็นส่วน ของงา นะครับเป็นมีดที่สวยงาม สมบูรณ์และคลาสสิกนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับวันนี้ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิม เช่นเดิมนะครับ การศึกษามีดมันก็ต้องดูแบบเก่าๆทุกวันนะครับศึกษา เราดูซ้ำๆดูบ่อยๆเราก็จะมีประสบการณ์ในการดูมีดนะครับความเก่าค้ำค่า เป็นอย่างไร นะครับ เนี่ยนะครับช่วงข้อต่อแหมก็ สวยงามนะครับ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะครับ จะ แน่นมากนะครับตรงนี้ นะครับนี่ก็ตรงรอย แหมรัดฝักนะครับจะสวยงาม ไข่ปลาเรียงสวยนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นการดูมีดเราต้อง ดูธรรมชาติให้ออกนะครับความเก่า ของ ฝักไม้ ความเก่าของแหมต่างๆนะครับ เราต้องพยายาม ดูและศึกษาบ่อยๆแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ในการดูมีด นะครับ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่มีโอกาสได้ทำ ไอ้วิดีโออีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อให้พี่น้องได้ชม กัน ได้ย้ำเตือน ในสิ่งดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ ในส่วนของใบมีดกันเลยนะครับ ใบมีดนะครับเป็น ศิลปะของช่างสอนนะครับที่ สรรสร้างฝีมือปราณีตนะครับเป็นหนึ่งในห้าช่างที่ ได้บันทึกในตำนาน ของหลวงพ่อ นะครับเนี่ยใบมีดจะสวยมากนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันได้ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมารีวิวให้ พี่น้องได้ชม เช่นเคย นะครับความสวยความงามของมีด ดูเหล็กนะครับ เป็นเหล็กโบราณเป็นเหล็กที่เก่าแห้งนะครับลักษณะ จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องชมกันเลยนะครับเนี่ย ร่องเลือดนะครับก็ มีคราบของความเก่าให้เห็นชัดเจนนะครับ เป็น เสมาใบโพนะครับ รอยต่อรอยเสาะต่างๆนะครับ จะ ชัดเจนมากนะครับสวยงาม ปานีต นะครับ พี่น้องได้ชมกันก็พิจารณาศึกษาดูนะครับ ดูบ่อยๆจะทำให้เรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ กับมีดหลวงพ่อนะครับแล้วก็ศึกษา ดูว่า ช่าง ที่ตอกประวัติเป็นยังไงนะครับเราก็จะรู้ว่าเรามาศึกษานะครับเล่มนี้เป็น สรรสร้างฝีมือโดยช่างสอนนะครับปราณีตมากสวยงาม นะครับ เป็นมีดที่สวยสุดๆนะครับเป็น พูดง่ายว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับที่คัดมาให้พี่น้องได้ชม กัน นะครับจะสวยงามมากเลยเล่มนี้ นะครับก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ ชมกันอีกครั้งนะครับบารมีมีดของหลวงพ่อ นะครับความสวยความงามความเก่าอายุได้ นะครับลักษณะมีดจะเป็นอย่างนี้เป็น มีดพิมพ์นิยมนะครับที่นิยม ใช้กันพก พาสะดวกง่ายนะครับ เดินทางไปไหนมาไหน เก็บ ไว้ในกระเป๋านะครับ สวยมากนะครับวันนี้ก็ นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การดูมีดเราก็จะดูเดิมๆนะครับเพื่อตอกย้ำ ความทรงจำ นะครับ ตอกย้ำย้ำใต้จิตสำนึกเรา นะครับนี่แหละเรามีโอกาสได้มา พึ่งบุญญาบารมีของหลวงพ่อ นะครับทำให้ชีวิตเราประสบแต่ความสุขความเจริญ เขาบอกว่า ถ้าใครมีบูชาแล้วจะมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับทำกิจการอันใดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นะครับพุทธคุณมีดของหลวงพ่อก็จะทั้งปกปักรักษาป้องกันแก้ไข ครอบจักรวาล นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมเช่นเคย นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกัน และกันกดติดตามนะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ผมก็จะได้ มีโอกาสนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับเป็นวัตถุมงคลประเภทมีดหมอของหลวงพ่อโดยตรง เลยนะครับ วันนี้นำ มีดระดับเกรดพรีเมียมนะครับมาให้เราได้ชมกันเลย ความสมบูรณ์แบบของมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าม นะครับเก่าสุดๆนะครับเรามาดูพิจารณาดูกันนะครับเนี่ย ความเก่าของด้ามงามก็จะมีรอยแตก นะครับ เป็นรากหอม นะครับส่วนข้อต่อ นะครับมีแหมรัดอย่างสวยงามก็เป็น เป็นข้อต่อก็มีมวลสารต่างๆนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ นำมาบรรจุไว้ นะครับ ทำให้มีดของหลวงพ่อมีความเข้มขลัง เป็นอมตะตลอดกาล นะครับ เชิญชมเลยนะครับนี่ความสวยความงาม นะครับ ผมมีโอกาสก็จะ นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชม อย่างนี้แหละครับ มาช่วยศึกษา กันช่วยดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนของ ข้างนะครับเนี่ย ตรงข้าง แห้งเก่าสนิทสุดๆนะครับ นี่ให้พี่น้องได้ชมกันได้เห็นกัน เห็นกันจะเลยนะครับด้วยความสวยความงามศิลปะ ที่หาดูยากนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษาแล้วถ้า ใครมีโอกาสนะครับ ก็ ไปไหว้ไปขอพรเดินไป ลอดมีดเล่มใหญ่ที่วัดหลวงพ่อเดิมนะครับที่วัดหนองโพ ช่วงนี้ ช่วงออกพรรษาเขาจะเปิดฝักนะครับให้พี่น้องไปเยี่ยมชมความสวยความงาม ที่นั่นนะครับแล้วก็ไปลอดมีดเพื่อตัดวิบากกรรมต่างๆภายในวัดหนองโพ นะครับ นี่นะครับเราก็มีความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้มาพึ่งพาบารมี ของหลวงพ่อนะครับ พุทธคุณของหลวงพ่อจะก็จะทำให้เรามีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ สมญานามของท่านคือเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพนะครับ เป็นที่ เคารพที่รักและศรัทธาของประชาชนภายในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ วันนี้ผมก็นำ วัตถุมงคลประเภทมีดหมอนะครับมาให้พี่น้องได้ชมกันเห็นกันชัดๆอีก ครั้งหนึ่งนะครับนี่เสมาใบโพ นะครับจะสวยมาก ร่องรอยการตอกนะครับจะชัดเจนใบมีดก็ เก่า สุดๆนะครับอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเนี่ยเรามาชมกันนะครับ ได้มีโอกาส นะครับอันนี้ก็ เป็นรีวิว อี พี แปด แล้วนะครับที่ผมได้ อัดคลิปวิดีโอมาลง YouTube ให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับก็จะพยายามสรรสร้างนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ความสวยความงามครับ ความงามนะครับคลาสสิกสุดๆเลย <coughs> นะครับให้เห็นกันชัดๆเลย นะครับตามนี้แหละถ้าเราได้มีโอกาสมาพึ่งพา <coughs> ขอโทษนะครับพึ่งพาบุญ บารมีของหลวงพ่อ นะครับ เกิดมาในชาติหนึ่ง นะครับนี่แหละ คนเราที่ได้สร้างบุญสร้างบารมีบารมีมานะครับได้มี โอกาส พบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ทำให้เรามีแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับ มีดเล่มนี้ก็จะเหมาะมากนะครับ สำหรับคนที่มีความศรัทธา ในพุทธคุณมีดของหลวงพ่อแล้ว นะครับ ผมก็มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวพี่น้องได้เห็นกันนะครับ ดูความสวยความงาม ของมีดเล่มนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสนำสิ่งดีๆนะครับมา เผยแพร่มาแนะนำ ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน นะครับสัญญาว่าจะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ ชมกันเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อประเภทมีดหมอนี่แหละ นะครับ ชมความสวยความงามกันเลยนะครับ ผมจะใช้เวลารีวิวไม่นานนะครับ ไม่เกินยี่สิบนาที นะครับจะให้พี่น้องได้ชมกันเพราะว่า บางคนก็ มีเวลาบางคนก็ไม่มีเวลาก็ถึง กระชับ ทำเวลาให้กระชับมากที่สุดนะครับให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับด้วยบุญญาบารมีของหลวงพ่อ ทำให้เราได้มา พึ่งพาทำให้เรามีจิตใจที่สงบสุขนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญมันปฏิบัติ นะครับ เนี่ยวันนี้มีโอกาสนำมีดที่สวยสุดๆแล้วเป็นเกรดพรีเมียมนะครับมาให้ชมกัน นะครับชัดเจนมากนะครับวันนี้ นะครับชมให้เห็นกันชัดเลยนะครับ ความสวยความงาม นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าประมาณยี่สิบ นาที นะครับพี่น้องมาชมศึกษาร่วมกัน นะครับ วัตถุมงคลอันล้ำค่านะครับประเภทมีดหมอ วันนี้ได้นำความสวยความงามความคลาสสิกความเก่า ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบเลยมีดเล่มนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ <coughs> นะครับ ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
มาเดี๋ยวหนูจัดเอง